อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะครับ อ่าเกี่ยวกับมวลแรงการเคลื่อนที่นะครับ อ่า กล่องไม้มวล สี่ กิโลกรัมนะครับ m เท่ากับ สี่ นะครับ วางอยู่นิ่งๆนะครับ วางอยู่นิ่งๆ u เท่ากับ ศูนย์ นะครับ บนโต๊ะผิวเกลี้ยงก็แปลว่าไม่มีแรงเสียดทานนะครับ ถ้าต้องการให้กล่องไม้นี้เคลื่อนที่ไปบนโต๊ะจนกระทั่งมีความเร็วเท่ากับ สิบ นะครับ ก็คือ v เท่ากับ สิบ นะครับ ภายในเวลา สอง วินาทีนะครับ t เท่ากับ สอง จงหาว่าแรงลัพธ์นะครับ ที่มีต่อกล่องนี้มีขนาดกี่นิวตันนะครับ จากกฎข้อที่ สอง ของนิวตันนะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อ่า มันจะติด A นะครับ ที่เราหาไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปหา A มาก่อน ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูตัวแปรที่เรามีนะครับ ตอนนี้ เรามี v มี u มี a มี t นะครับ ต้องการหา a นะครับ จาก สมการนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับ น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เราจะหา a นะครับ เราก็ย้าย นะครับ ย้าย u ไปลบนะครับ ทีนี้ก็ ย้าย t ไปหารนะครับ นี่เราก็แทนค่าเลยนะครับ a เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทีนี้เราก็เอา ห้า เนี่ย ขึ้นไปคูณนะครับ คำตอบของเราก็คือ ยี่สิบ นิวตันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ